เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะให้ผม เจ้านายผมนี่รอนานแล้วนะ
โอ้ใจเย็นๆหน่อยสิคะ คือว่าช่วงนี้ที่บ้านฉันขัดสนหนักมากเลยค่ะ อย่าพึ่งนะคะ
งั้นก็เดี๋ยวผมต้องเรียกเจ้านายผมมาแล้วล่ะครับ รู้สึกว่าคุณเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะให้นายผมมาเคลียร์
เฮ้ยคุณคะฉันไม่มีเงินจริงๆค่ะ อย่าเรียกเข้ามาเลยนะคะ
และแล้วซินนามอนก็เดินเข้ามาในเหตุการณ์
เพื่อมาทวงเงินที่ยืมไป
เอาละคุณนายใจมาซะดีๆ ถ้าไม่งั้นฉันจะยึดบ้าน
เสียงเอะอะอะไรโวยวายกันน่ะ แม่ยืนคุยกับใครนะ อืม ไปดูแป๊บหนึ่งชิกิต้าก็เดินออกมาจากห้อง เธอนั้นก็ได้พบกับเหตุการณ์เข้า
ว่าไงจะคืนไหม
ฉันยังไม่มีจริงๆนะคะ
ต้องหามาคืนให้ได้ไม่งั้นยึดบ้าน
เมื่อลูกสาวคุณนายได้เห็นเข้า เธอจึงเดินออกมาและบอกว่า
คุณแม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
พวกเขาจะทำอะไรอ่ะ
นี่คุณ คุณคิดจะทำอะไรอ่ะ แม่ฉันร้อง
ก็แม่คุณไม่ยอมคืนตังค์นี่ ยืมไปเป็นชาติแล้วก็ยังไม่คืน จะรับผิดชอบยังไง
อ่ะ นี่เอาแหวนฉันไป
อืม ก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ เพราะว่าหนี้ของแม่เธอเนี่ยเยอะมากเลย เธอจะบอกแม่เธอยังไงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นเธอก็ต้องไปรับผิดชอบ
ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอมนะ
เอาเถอะนะแม่
ไม่ ไม่ไม่ยอม
แม่ไม่ยอมนะลูก
เอาเถอะนะแม่ ก็แค่ไปทำงานบ้านให้เขาชดใช้นี่ เดี๋ยวหนูจัดการเองไม่ต้องร้องไห้นะ
ชิกิต้าตัดสินใจเดินไปหาซินนามอน เพื่อที่จะไปบอกกล่าวเขาว่าจะทำตามข้อตกลง
นี่ฉันทำตามข้อตกลงนายก็ได้
เออ งั้นดีไปเก็บเสื้อผ้าเลย
แม่ไม่ยอมนะแม่ไม่ยอม
แม่น่ะโตแล้วไม่เป็นไรหรอกว่าจัดการได้ แม่อยู่บ้านนะ แล้วอีกหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวหนูกลับมา
เอาแบบนี้เหรอลูก ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวแม่จะลองดูนะ รักษาตัวเองนะลูก ชิกิตาก็ได้ไปเก็บของและเสื้อผ้า
โอเคพร้อมแล้ว เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เฮ้ยแม่หยุดร้องไห้ได้แล้วนะก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูจะกลับมาเร็ว
เอาละเธอต้องอาศัยอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ แล้วเธอเนี่ยต้องอยู่ในนี้ห้ามไปไหน
ๆ อยู่ห้องนี้เหรอ
อืมมีปัญหาไหม แล้วพรุ่งนี้เธอห้ามหนีไปไหนแล้วก็ต้องทำความสะอาดบ้านเข้าใจไหม
เออฉันต้องอดทนให้ได้เลยอิตาบ้านนั้นทำอะไรเนี่ย
ฉันต้องหยุดร้องไห้ได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรู้ ห้องก็แคบเกินไปเราต้องอยู่ให้ได้ เราต้องอยู่ให้ได้ เราต้องอยู่ให้ได้
เอาล่ะพวกนายดูแลนางให้ดีนะ อย่าให้เธอเนี่ยคลาดสายตาไปได้ ฉันจะบังคับเธอ <laughs> บอกเธอทำความสะอาดห้องด้วย
ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องนอนแล้วพรุ่งนี้ฉันก็จะเป็นคนรับใช้ของบ้านอย่างนี้เฮ้ยน่าทางจะเหนื่อยนะบ้านหลังใหญ่เนี่ยนอนดีกว่าฝันดีทุกคนโอ้ยเช้าแล้วไปฉี่ก่อนนะ เอ๊ะทำไมมี เอ้ย โอ้โห นี่พวกเจ้านายของนายเนี่ยต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออใช่เอาชุดมาให้ครับ ได้โปรดรับไปแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ไปทำงานนะครับ โอเคค่ะ เฮ้ยต้องใส่ชุดนี้แล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย เอาล่ะทุกคนฉันขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วแหละโอเคเราไปเริ่มงานกันได้ที่นี่น่าจะเป็นห้องน้ำสินะ โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตรงนี้กัน เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วทำได้แล้วทำได้
เย้ย โอ้เธอเป็นใครอ่ะ
เอ๊ะนี่เธอเป็นสาวรับใช้คนใหม่งั้นเหรอฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอ๊ะคุณไม่ใช่ซินนามอนเหรอ
อ๋อไม่ใช่นะซินนามอนน่ะพี่ชายฉัน
หน้าคล้ายกันใช่ไหมล่ะพวกเราอะเป็นแฝดกันแต่ก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่หรอกแล้วนี่เธอมาสมัครงานเหรอหรือว่ายังไงเนี่ยดูเธอไม่น่าจะเป็นคนรับใช้นะ
อ๋อฉันน่ะมาทำงานใช้หนี้ให้แม่อะก็พี่นายนั่นแหละแม่ฉันน่ะไปค้างเงินเขาแล้วว่าแต่นายเนี่ยชื่ออะไรเหรอ
อ๋อฉันน่ะชื่อซาเวตนะ
ยินดีที่ได้รู้จักแล้วเธอล่ะชื่ออะไรแต่เดี๋ยวก่อนฉันขอช่วยนะ
เฮ้ฉันชื่อชิกิต้าน่ะว่าแต่นายเนี่ยไม่เหมือนพี่นายเลยนะนิสัยคนละอย่างเลยอะ
ซาเวตและชิกิต้าก็ได้รู้จักกันในที่สุดพวกเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วอึบชุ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 บ
โหซาเวตนี่เตะบอลเก่งจังเลยนะ
ขอบคุณมากนะแล้วเธอไม่กลัวเหรอขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ขึ้นได้ไงเนี่ยไปช่วยลูกแมวเหรอ
เธอตลกดีจังแฮะ
นานวันเข้าพวกเขาก็สนิทสนมกันจนทำให้ซินนามอนนั้นได้มาเห็นเข้าเขาก็รู้สึกอิจฉาน้องชายและสาวรับใช้
เออจะสนิทกันเกินไปแล้วนะ
หืม
กันแล้วมันเรื่องอะไรของนายล่ะ
นายก็อยู่ส่วนนายสิ
ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ฉันไม่ได้อยากพูดกับนายยายชิเกต้ามันเป็นของฉันแล้วนี่เธอจะขึ้นไปทำไมเนี่ยลงมาแล้วนะ
ก็ฉันขึ้นมาช่วยแมวมันติดต้นไม้อะอะไรของนายเนี่ย
มาชิกิต้าเดี๋ยวฉันช่วยเอาลงนะอึบอึบระวังนะอึบชึบโอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยขอบคุณนะ
เอาละนายจะไปไหนก็ไปได้แล้วจะมายืนทำเซ่ออะไรอยู่แถวนี้
เฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วสองคนนี้
นี่นายชินามอนนายต้องการเรียกใช้ฉันเรื่องอะไร
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะไปรีบไปฉันเบื่อแล้วฉันไม่อยากเถียงกันตรงนี้ซินนามอนในที่สุดก็ได้ตัวเธอไป
เอาล่ะที่ฉันให้เธอมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันอยากจะขอร้องเธอหน่อยนะ
คืนนี้ฉันอยากให้เธอแต่งตัวชุดสวยๆแล้วก็คู่กันกับฉัน
เพื่อที่ฉันเนี่ยจะเอาเธอออกงานนะอยากให้เธอเนี่ยแกล้งเป็นแฟนให้หน่อย
อยาก
หา
ดิ น่านะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลดหนี้ให้เธอเลยหลังจากงานนี้เสร็จเธอจะกลับบ้านก็ได้ฉันไม่ว่าเลยนะโอเคไหม
เฮ้ย
เออก็ดีเหมือนกันนะฉันก็อยากหมดหนี้แล้วอะได้จัดทั้งสองจึงตกลงที่จะทำตามนี้ที่ซินนามอนทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการเอาหญิงสาวที่คอยมาเกาะแกะเขาเนี่ยออกจากตัวเขาเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นก็ชอบชิกิต้าอยู่แล้ว
ไป แต่
เอาละเดี๋ยวเธอนี่แกล้งๆเดินตามฉันมานะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะแล้วก็ทำตามที่ฉันบอก
แล้ว ฉันจะบอกเลิกพวกเขาซะ
โห ทำไมนายมีผู้หญิงเยอะจังเลยอะ
เธอน่าทำตามที่ฉันบอกเถอะเธอเห็นผู้หญิงฝั่งตรงข้ามนั้นไหม
อืมอืมเห็น
เออดีดีมากทำแบบนี้แหละเออเออนั่นแหละ
ทำเหมือนรักกันเหรอเอ๊ะดูเหมือนพี่ซินนามอนเลยอะอย่าว่านะมะมะมะไม่ไม่จริงนี่พี่นอกใจฉันเหรอ
นอกใจบ้าอะไรฉันยังไม่เคยคบกับเธอเลยยายบ้าเอ้ย
เฮ้ยมีคนต่อไปด้วยเหรอเนี่ย
เอาละคนนี้แหละ
อะไรเนี่ยพี่ซินนามอนฉันอุตส่าห์รอพี่ที่หน้าโรงเรียนมากับใครเนี่ย
แฟนใหม่ฉันอะเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้แล้วพวกเธออะ
ฉันเกลียดพี่
อ้าช่วยไม่ได้แฮะ
นั่นไงอีกคนเหลืออีกคน
เธอ
เออรีบไปเคลียร์ธุระของนายเถอะฉันรอได้
เออเลิกกันเถอะนะ เราอะไม่คู่ควรกันหรอกไปเถอะ
ในที่สุดซินนามอนก็ได้บอกเลิกกันทุกคน
อืม แล้วยังไงต่อต้องไปไหนกันน่ะ
เออเอางี้เดี๋ยวฉันพาเธอไปกินไอศครีมดีไหม เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยฉันวันนี้อะ
และแล้วซาเวตก็มาแต่ไหนไม่รู้
ซา
โอ้ซาเวตอ่ะจะไปไหนอ่ะ เจอกันพอดีเลยนะ นี่พวกเรากำลังจะไปกินไอศครีมกันไปด้วยกันไหม
อะไรเนี่ยฉันไม่ได้ชวนนะ
เออพวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะกินไอติมนั้นเหรอโอเคงั้นไปด้วย
ไม่เว้ยไม่ให้ไปเว้ยยังไงฉันก็จะไปกับนางแค่สองคนเท่านั้น
ถึงยัง
อ่ะไม่เอาไม่ได้ หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้อยหัวจะปวด ฉันจะไปกับกับชิกิต้าฉันก็จะไปเหมือนกันนายนั่นแหละ
ฉันจะไปก่อนไม่ต้องมายุ่งนายไม่ต้องมา
หยุด
ออกไป
พูดเลย
เดี๋ยวนี้เลยนะ ไปทั้งสามคนนี่แหละป้าอะไรกันนักกันหนาพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันเรียกรถก่อนรอแป๊บวุ่นวายจริงๆสองพี่น้องคู่นี้เนี่ย
ไปไปกัน
เอาล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปสั่งของให้นะ พวกนายก็บอกมาอยากได้อะไร แล้วก็ห้ามทะเลาะกันด้วยเข้าใจไหมนายเนี่ยจะเอาอะไร
แล้ว ฉันเอาแค่ชาไทยก็พอนะ
ส่วนฉันเอาคาปูชิโน่
อ๋อโอเค รู้แล้วรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาจำได้ใช่ไหมว่าห้ามทะเลาะกันน่ะ
<coughs> ไงล่ะเขาบอกขนาดนี้แล้วฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคนนี้ฉันจอง
เออรอดูแล้วกันว่าเธอจะเลือกใคร
กลับบ้านกันเถอะพวกเขาทั้งสามคนก็ได้กลับบ้านด้วยกันสองพี่น้องคู่นี้ก็ไม่ยอมกันเลยเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพวกเขาเอาคอยแต่ทะเลาะกัน
โอ้ยพอพอได้แล้วนี่เดี๋ยวฉันนั่งขั้นกลางเอง พวกนายโตแล้วนะ พวกนายต้องการอะไรกับฉันเนี่ย
และแล้วทุกคนก็ได้เจอกับซินวี่
ลาลาลาเอ๊ะอุ๊ยซาเวตฉันอยู่นี่
เอ้าซินวี่มาได้ไงอ่ะ
โอ๊ย
เออจะไปไหนอ่ะ
พอดีว่าจะไปร้านคาเฟ่อะพอดีเลยนะ ไปด้วยกันไหม
นี่ก็คงเป็นคนคุยของแกสินะแหมบังอาจมาจีบยายชิกิต้าโถเอ้ยฉันเนี่ยต้องครองยายเธอเท่านั้นเหรอ
โอ้ซินนามอนกลับเถอะฉันไม่อยากเห็นละ
เฮ้อไปดีกว่า
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกันนะแป๊บนึงสิคือว่าฉันเดี๋ยวฉันตามกลับบ้านไปนะชิกิต้า
เฮ้อไม่ต้อง
และเมื่อกลับมาบ้านซินนามอนก็น่าจะรู้ดีว่าชิกิต้านั้นแอบมีใจให้กับซาเวตเขาจึงพยายามชวนคุย
เออเออกินน้ำก่อนนะกินเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวเธอค่อยกลับบ้านนะ
อืมว่าแต่ว่าทำไมนายดีกับฉันจังเลยอ่ะ
อืมเอ้ยทำไมเจ้านายเราแปลกๆนะ อืม ใช่ไหม นายเราเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อนเลยนะ แล้วก็เนี่ยแถมเอาแต่ใจเธอด้วยเนี่ยอะไรกันเนี่ย
<coughs> อะไรของพวกนายเนี่ย
เออครับเจ้านาย
เออ เอาล่ะที่ฉันทำดีกับเธอเนี่ยฉันก็แค่ทำตามหน้าที่เพราะว่าฉันเป็นลูกผู้ชายพวกนายนี่มายืนทำอะไรตรงนี้ไปเก็บขี้แมวเลยไป
อ๋อ
เออเออเออ
ครับครับฉันว่านะ เจ้านายเราเนี่ยชอบคุณชิกิต้าแน่ๆเลยนายว่าไหม
เออเออเออเก็บขี้แมวก่อน
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
ชิกิต้าและซินนามอนก็ได้นั่งกันสักพักแล้วก็
ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะแล้วก็ฉันจะเก็บของแล้วก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้วแหละขอบคุณทุกอย่างเลยนะฉันไปนอนละ
ฮ่ายายนี่จะรู้ไหมว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะเนี่ยฉันอุตส่าห์บอกเลิกผู้หญิงทั้งหมดเผื่อว่าเธอจะสนใจยังไงฉันก็ต้องบอกความลับนี้ฉันเก็บไว้ไม่อยู่แน่นอน
ฉัน เมื่อชินนามอนมาส่งชิกิต้า
ขอบคุณทุกอย่างเลยนะลาก่อนนะไว้เจอกันอีก
ใจจริงนะฉันคิดว่านายน่ะเป็นคนไม่ดีอ่ะฉันขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะที่จริงแล้วฉันเออ
อะไรเหรอ
ชิกิต้า
ฮะใครอะโอ๊ย อ้าวซาเวต
ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะว่าเธอจะกลับบ้านแล้ว ฉันจะได้ตามมาส่ง
โอ้ระวังรถนะ
ฉันน่ะแค่จะมาบอกว่าคนที่เราเห็นที่รถไฟอ่ะไม่ใช่แฟนฉันนะ คนที่ฉันชอบคือเธอต่างหาก <coughs> ไม่ได้เว้ยเพราะยายนี่นี่เป็นของฉันแล้ว นายไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นไปชิกิต้าไปเถอะเดี๋ยวฉันจะส่งเธอเข้าห้องยังไม่เลิกกับแฟนแล้วยังจะมาหาจีบคนอื่นไม่ได้เรื่องเลย เธออย่าไปถือสามันนะปล่อยมันไปเถอะ
เออคือว่านายว่ายังไงนะนายหมายหมายความว่ายังไงอะที่บอกว่าชอบฉันคืออะไรอะ
ก็ฉันหมายความตามนั้นแหละ เธอจะโกรธไหมว่าถ้าฉัน
เมื่อทั้งสองคนมาถึงบ้านชิกิต้า เขาทั้งสองก็ได้เข้าไปในบ้านและได้เจอกับคุณแม่
แม่หนูกลับมาแล้วนะ ดีใจจังเลยที่เราได้เจอกันอีก นี่หนูใช้หนี้หมดแล้วนะแม่
<laughs> ลูกลูกแม่ แม่คิดถึงมากเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้หนูจะอยู่กินยังไง แม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหม
แม่นั่งก่อนเถอะค่ะ หนูอยู่ที่นั่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ สบายมากเลยคุณแม่ เออคือว่าคุณชินามอนมาด้วยนะคะ
เอ๊ะเขาจะมาทำไมอีกอะลูก และชินามอนก็เดินเข้าไปในบ้านเพื่อไปเจอกับแม่
สวัสดีครับแม่ ผมขอโทษนะครับที่เคยทวงหนี้แบบโหดๆกับคุณแม่
อ๋ออ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ทำไมคุณถึงได้มาที่นี่อีกล่ะคะ
อ๋อคือแม่คะหนูทำงานให้เขาใช่ไหมเขาก็เลยมาส่งค่ะแม่
จริงๆแล้วผมอ่ะชอบลูกคุณครับ ผมนี่ก็เลยจะมาขอเธอต่อหน้าคุณครับ ให้มันถูกกาลเทศะ ผมนี่รอน้องได้ครับ
เออฉันไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกนะคะ ถ้าคุณชอบลูกฉันจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับลูกฉันค่ะว่าลูกฉันเนี่ยจะชอบคุณไหม
แม่
เออชิกิต้าแม่เธอเนี่ยออกไปแล้วนะ ฉันขอพูดตรงๆแอบอีกครั้งนะว่าฉันน่ะชอบเธอจริง ๆ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะชอบฉันหรือเปล่าแต่ว่าฉันน่ะจริงใจเสมอเลยนะเอานี่
คือว่า
ซินนามอนก็ได้ยื่นแหวนให้กับเธอ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรเธอช่วยรับมันได้หรือเปล่าล่ะ ฉันน่ะชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ
อ๋อไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลยอะ
แต่ว่านะ เดี๋ยวฉันน่ะ จะลองคบกับนายก็ได้ ซินนามอนเลยยื่นแหวนให้กับชิกิต้าใส่
เออฉันดีใจจัง อันนี้คือแหวนของฉันนะเอาไปเลย
คุณแม่คะ พวกเรานี่ตัดสินใจแล้วนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะลองคบกันดูค่ะคุณแม่คะ เออเอาเถอะลูกเถอะลูกเอาเถอะ
ลูกตัดสินใจแล้ว
แม่ก็อนุญาตจ้ะนายได้ยินไหมฮะแม่อนุญาตแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณแม่ เย้
ดีใจจังเลยเย้เย้
โอ้โหเย้ดีใจ
และแล้วทุกคนก็ happy อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
Candy Pinky.